โลกสมัยใหม่ต้องเป็นอย่างไร ติดดินเหมือนคนธรรมดาหรือมากมายมีพิธีรีตอง คำ ผกาพาไปวิเคราะห์ภาพลักษณ์ผู้นำทั้งในไทยและต่างประเทศ จากกรณีภาพกางร่มของผู้นำไทยและสหรัฐ สำรวจการกราบที่ส่งผลสะเทือนทางสังคมจนเป็นข่าว หลายกรณีสิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายเพียงการแสดงความเคารพ มาไขคำตอบในวัฒนธรรมไทย การกราบถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดบ้าง เบื้องหลังภาพหลั่นล้าประธานาธิบดีโอบามาเดินดูดน้ำมะพร้าว คือสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในลาวอย่างน่ากังวล แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ลอนดอน แถลงข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลลาว ให้ยกเลิกการจำกัดสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชน มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ทาง Voice ที วี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที หลายๆคนยังลืมเวลานะคะ เมื่อวานมีคนถามแขกว่า เอ้า รายการ In Her View เปลี่ยนเวลาเหรอ เปลี่ยนมาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ไม่ใช่ทุ่มครึ่งแล้ว เป็นหนึ่งทุ่มตรง วันนี้คำถามที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวร่วมกับเรา แล้วเอาไปคุยกันในช่วง Facebook Live ด้วยนะคะ นั่นก็คือประเด็นแรกค่ะ คุณผู้ชมกราบนั้นสำคัญชะไหน คุณผู้ชมเคยตั้งคำถามกันไหมคะ ว่าทำไมคนไทยเอะอะอะไรก็กราบแล้วใช้การกราบนะคะ ในหลายๆสถานการณ์ แล้วคุณผู้ชมมีซีนกราบในดวงใจกันบ้างไหมนะคะ ถ้ามีติด แฮชแท็ก Interview ส่งเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปคุยกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้เอามาคุยกันในรายการนะคะ แต่ว่าเอาไปคุยกันต่อใน Facebook Live นั่นก็คือคุณผู้ชมคิดอย่างไรที่ปปช.ค่ะ มีมติเอกฉันท์ เก้าต่อศูนย์ คดีสร้างอุทยานราชภัฏไร้โกงนะคะ เคลียร์ใสสะอาดแล้วมานำมาคุยกันค่ะ ไปกันที่เรื่องแรกเลยคุณผู้ชม เอ่อ เป็นไวรัลพอสมควรนะคะ ในโลกของโซเชียลมีเดียหลังจากที่คุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะ ไปโพสต์ Facebook นะคะ เปรียบเทียบภาพของนายกรัฐมนตรีไทย พลเอกประยุทธ์นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบประธานาธิบดีของอเมริกา บารักโอบามา บอกว่า โอ้โห ดูสิ พลเอกประยุทธ์นะคะ เอ่อ เอ่อ ลงมาเนี่ยพอฝนตกนะคะ มิดนะคะ ลาวเนี่ยเขาเจ้าหน้าที่ลาวก็มากางร่มให้ ส่วนโอบามาเนี่ยต้องกางร่มเอง ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะคือสำหรับแขกนะคะประเด็นเนี้ยไม่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นะคะเพราะว่าสมมติว่าพลเอกประยุทธ์เดินลงมาแล้วมีเจ้าหน้าที่ลาวกางร่มให้พลเอกประยุทธ์คงไม่สามารถหันไปพูดว่า ไม่ได้ไม่ต้องมากางให้ผมผมจะกางเองเพราะว่าในเมื่อเขากางให้ใช่ไหมคะเขายื่นไมตรีมาแล้วก็ต้องรับไมตรีนั้น แต่สิ่งที่มันผิดปกติคือข้อสังเกตของคุณสุทธิชัยหยุ่นต่างหากที่มันประหลาดแล้วก็ผิดปกติว่าทำไมถึงพยายามจะเอ่อหินหรือพยายามจะ ให้นัยยะนะคะว่า เห็นไหมล่ะว่านายกของเราเนี่ยเป็นที่รักของคนลาวมากกว่าโอบามาดูสิโอบามาไม่มีใครรักหรือเปล่าไม่กางร่มเอง คือมันมี ภาษานะคะมีนัยยะระหว่างบรรทัดแบบนั้นสำหรับการนำเสนอภาพสองภาพนี้ไว้เคียงคู่กันแต่จริงๆแล้วแขกอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่ผู้นำประเทศทำอะไรเองเนี่ยสำหรับโลกสมัยใหม่มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามันมีภาพของบารักโอบามานะคะภาพหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะมากนั่นก็คือภาพที่เขากางร่มให้กับเจ้าหน้าที่นะคะหวังว่าภาพจะขึ้น ภาพนี้เห็นไหมคะคือประธานาธิบดีเนี่ยแทนที่จะมีข้าทาสบริวารนะคะมีลูกน้องลูกน้องเนี่ยมากางร่มให้ไม่เลยค่ะเขาเนี่ยไปเดินนะคะเรียกได้ว่าเดินช่วยเหลือเดินกางร่มให้เจ้าหน้าที่แล้วมันเป็นภาพที่น่ารักมันเป็นภาพที่อบอุ่นมันเป็นภาพที่บอกถึงความเป็นสุภาพบุรุษแล้วตัวบารักโอบามาโอบามาเนี่ยหล่อคือเป็นคนหล่อมีต้นทุนมาดีหล่อ smart หุ่นดีแล้วยังจะมาทำท่าทางอย่างนี้อีกโอ้โหก็เอาหัวใจคนทั้งโลกไปเลยนะคะแล้วดูลูกน้องเขาสิคะโอ้โหก็เดินกอดเอวกอดไหล่กันไปมันเป็นภาพที่อบอุ่นมากเอาละค่ะแขกกำลังจะบอกว่านี่มันคือเทรนด์นะคะของผู้นำโลกสมัยใหม่มีใครอีกนะคะที่มีภาพลักษณ์แบบนี้ตอนนี้เขากำลังแข่งกันสร้างภาพลักษณ์ติดดินนะคะนายกรัฐมนตรีของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ปั่นจักรยานไปทำงาน แล้วภาพปั่นจักรยานไปทำงานนี้ก็เป็นภาพที่ออกข่าวไปทั่วโลกนะคะแล้วคนก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมนายกก็ปั่นรถถีบแบบนี้ค่ะไปทำงานคือมันดูดีอ่ะมันมันไม่เห็นจะต้องมีเสื้อเกราะมีรถกันกระสุนอะไรเลยนะคะมีใครอีก นายกของอุรุกวัยนะคะโฮเซ่โมจิกาก็เป็นคนติดดินอยู่บ้านเก่าๆแล้วเขาได้ชื่อว่าเป็นนายกที่จนที่สุดนะคะขับรถโฟล์กเก่าๆแล้วก็ได้หัวใจของคนทั้งโลกไปประธานประธานาธิบดีทรูโดของแคนาดาก็มีรูปค่ะไปกระโดดเล่นโยคะนะบนโต๊ะทำงานเพื่อนนี่เป็นรถโฟล์กของนายกอุรุกวัยเห็นไหมคะนี่ของแคนาดานึกสนุกอะไรก็ไม่รู้นะคะมันกระโดดทำ arm balance นะคะท่าโยคะบนโต๊ะแล้วก็ถ่ายรูปลง Facebook อะไรนี่คือทำให้เราเห็นภาพเลยว่านี่ผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีมันต้องแบบนี้สิมันมีความเป็นมนุษย์มีความเป็นมิตรมีความอบอุ่น เอ่อ แล้วการที่นายกรัฐมนตรีสามารถนะคะสามารถเล่นหัวกันแบบนี้มันแปลว่าความสัมพันธ์ของคนในสังคมนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ในแนวราบมันคือรักมันคือสะท้อนให้เห็นถึงภาพของคนเท่ากันนะคะศักดิ์ศรีของมนุษย์มีความเท่าเทียมกันแล้วนายกรัฐมนตรีปั่นจักรยานไปทำงานได้มันแปลว่าอะไรคะคุณผู้ชมปกติผู้นำประเทศเนี่ยกลัวการถูกลอบสังหารกลัวการถูกลอบทำร้ายแต่ถ้าหากว่าผู้นำประเทศเนี่ยกลัวการถูกลอบสังหารกลัวการถูกลอบทำร้ายจะต้องมีคนคุ้มกันเยอะๆจะต้องอยู่ในรถกันเอ่อรถกันกระสุน คุณผู้ชมลองคิดดูว่า มันบ่งบอกอะไรมันแปลว่าสังคมนั้นไม่มีความปลอดภัยมันแปลว่าผู้นำทางการเมืองของประเทศนั้นมีศัตรูเยอะเฮ้ยคุณเป็นผู้นำทางการเมืองนะคุณควรจะต้องมีมิตรเยอะๆทำไมคุณมีศัตรูเยอะเพราะฉะนั้นการที่คุณสามารถใส่สูทลันลาปั่นรถถีบไปทำงานแล้วก็อยู่ในที่แจ้งไม่จำเป็นต้องมีรถกันกระสุนไม่จำเป็นต้องมีใครมาคุมมันแปลว่ามันแปลว่าคุณอยู่ในสังคมที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันสูงมากมันแปลว่าคุณเป็นผู้นำที่ไม่มีใครเกลียดแปลว่าคุณเป็นผู้นำที่มีแต่คนรักคุณเลยไม่ต้องกลัวทำร้ายคุณก็พร้อมที่จะ expose body หรือว่าร่างกายของคุณออกไปในที่แจ้งอันนี้เป็นเทรนด์ของโลกสมัยใหม่แล้วถามว่าในโลกสมัยใหม่มีคนกลุ่มไหนคะที่ต้องอยู่ในรถคันใหญ่ๆยาวๆมีลูกน้องเยอะๆมีอาวุธครบมือแล้วก็อยู่ในรถกันรถกันกระสุน สำหรับแขกนะคะแขกนึกภาพ drug lord ในละตินอเมริกาหรือในอเมริกาใต้อย่างเงี้ยคือเป็นพวกแบบเจ้าพ่อค้ายามาเฟีย Godfather อันนั้นนะคะต้องไปอยู่ในรถแบบยาวแปดวาสิบหกวาแล้วก็กันกระสุนแล้วก็มีลูกน้องเยอะๆคืออยู่ในอาชีพที่ไม่ปลอดภัยอยู่ในอาชีพที่มีธุรกิจใต้ดินนะคะธุรกิจในตลาดมืดถึงจะต้องกลัวนะคะแล้วก็ไม่สามารถออกมาทำอะไรที่ติดดินได้นี่ก็เป็นเทรนด์นะคะแล้วทั้งหมดนี้มันก็มาจากภาพที่คุณสุทธิชัยหยุ่นพยายามจะตีความว่าแหมเป็นเพราะบารักโอบามาไม่มีใครรักหรือเปล่าเลยไม่มีใครมากางร่มให้ไม่ใช่นะคะนี่มันเป็นเทรนด์ของผู้นำโลกสมัยใหม่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปดูการเรื่องฟังก์ชันการกราบในสังคมไทยค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทยแอร์เอเชีย สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุด เจ็ด ปีซ้อน
กลับมาพบกับรายการ In Her View ค่ะและแล้วเรื่องการกราบก็มายึดครองพื้นที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วก็พื้นที่ของข่าวในโซเชียลมีเดียอีกครั้งหนึ่งอาทิตย์นี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมีเรื่องครูนะคะบังคับให้เด็กซึ่งแพ้เต้าหู้ไข่มากราบขอโทษหน้าเสาธงไปหยกหยกคราวนี้ก็มีเรื่องการกราบอีกนั่นก็คือแอร์โฮสเตสของสายการบินแอร์เอเชียถูกแม่ของ ผู้โดยสารคือเป็นผู้โดยสารแม่ลูกสามคนนะคะแล้วลูกเนี่ยจริงๆเราไม่ใช่เด็กแล้วอายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่าเป็นเด็กพิเศษแล้วก็เธอก็บอกว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยปฏิบัติต่อลูกเธอไม่ดีก็บังคับให้แอร์โฮสเตสเนี่ยกราบขอโทษแล้วเรื่องราวก็จบลงตรงที่ นายโทนี่เฟอร์นันเดสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มแอร์เอเชียก็ได้เดินทางมาที่กรุงเทพค่ะแล้วยืนยันว่าพนักงานมาเป็นที่หนึ่งลูกค้าคือที่สองถ้าพนักงานมีความสุขในการทำงานเขาก็จะดูแลลูกค้าได้มีความสุขเช่นกันนั่นก็คือคุณโทนี่นะคะก็เข้ามาให้กำลังใจแอร์โฮสเตสคนที่ต้องถูกบังคับให้กราบแล้วก็บอกว่าจะเดินทางไปคุยนะคะแล้วก็ไปขอโทษพ่อแม่ของแอร์โฮสเตสท่านนั้นด้วยเรื่องราวก็จบลงด้วยการที่สังคมก็ชื่นชมคุณโทนี่เฟอร์นันเดสว่าเป็นผู้นำที่สามารถบริหารจัดการ crisis หรือว่าวิกฤตนะคะของสถานการณ์ได้ดีมากแล้วก็สามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีของพนักงานของบริษัทของตัวเองขึ้นมาได้อย่างไรก็ตามแขกจะไม่วิจารณ์ข่าวนี้มากเพราะว่าสิ่งที่แขกสนใจนะคะคือแขกสนใจว่า เออทำไมเรื่องกราบเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเอะอะอะไรก็กราบจะประจานก็กราบจะขอโทษก็กราบจะขอความเมตตาก็กราบก็เลยมาดูกันค่ะว่าซีนนะคะ ฉากของการกราบที่มันเป็นข่าวในสังคมไทยเนี่ยมันมีฉากกราบสถานสังคมอะไรบ้าง ขอเริ่มที่เรื่องนี้เลยค่ะคุณทักษิณนะคะดร.ทักษิณชินวัตรกราบแผ่นดินไทยนะคะถ้ายังจะจำภาพนี้ได้ที่ลงจากเครื่องบินมาอ่านี่ก็ นี่เป็นการกราบนะคะและแขกก็จะชวนคุณผู้ชมมาช่วยกันทำความเข้าใจสังคมไทยแหละค่ะว่าการกราบนะคะข่าวเรื่องการกราบเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจสังคมไทยได้อย่างไร การกราบต่อไปนะคะที่แขกคัดเลือกมาคุณสุเทพนะคะกราบประชาชนกปปส.ที่ร่วมสู้มาด้วยกันนี่คุณสุเทพก็กราบบนเวทีนะคะ ชาวบ้านกราบเท้าพลเอกประยุทธ์นะคะขอไม่ให้เวนคืนที่ดินนี่ก็ถ้าจะจำได้อะขึ้นไปกราบแบบนี้นะคะ มีอะไรอีกบัณฑิตจุฬานะคะกราบเท้าพ่อผู้มีอาชีพขับรถขยะแสดงความกตัญญูอันนี้คืออันนี้ชาวบ้านที่ไปกราบพลเอกประยุทธ์นะคะ อ่าต่อไปอ่านี่ก็เป็นบัณฑิตจุฬาสวมชุดครุยนะคะนี่ก็ สังคมก็แซ่ซ้องสรรเสริญมากถึงเรื่องความกตัญญูแล้วก็ไม่อับอายที่มีพ่อเป็นคนขับรถขนขยะและในฐานะที่เป็นนิสิตจบจุฬามันก็จะเป็นภาพคอนทราสต์ใช่ไหมคะว่าโอ้โหพ่อขับรถขนขยะลูกเนี่ยดูสูงส่งเพราะว่าจุฬานี่คือถือเป็นมหาวิทยาลัยที่ใครๆก็เออ look up to นะคะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ เรื่องการกราบมาเป็นข่าวอีกเนติวิทย์ไม่กราบแต่เรื่องเลือกที่จะโค้งคำนับแทนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวไปอีกนะคะคนก็มาถกเถียงว่ากราบไม่กราบกราบเหมาะไม่เหมาะอะไรยังไงนี่ก็เป็นดีเบตในสังคมไทยว่าด้วยการกราบ มาการกราบอีกที่คนจำกันได้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันรายการ The Face กราบกรรมการนะคะ ขอโอกาสในการเข้ารอบ คุณผู้ชมลองคิดดูว่าขนาดประกวดนางแบบ ก็ยังอุตส่าห์จะมีซีนกราบนะคะในการประกวด จะเห็นว่าการกราบของสังคมไทยเนี่ยมีทั้งทางบวกทางลบนะคะ กราบแล้วมีคนยกย่อง กราบแล้วมีคนด่าก็มี แล้วมีการกราบอะไรอีก อันนี้กราบแล้วมีคนด่านะคะ ก็เป็นรูปที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย เป็นรูปผอ.โรงเรียนค่ะ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง แล้วก็มีรูปนักเรียนโรงเรียนนั้นกราบ อ่า คุณผู้ชมภาพนี้จำกันได้ไหมคะ มันเกิดอะไรขึ้น ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแล้วเอาเด็กนักเรียนมากราบทำไม คนก็แชร์แล้วก็เอาไปด่ากัน แล้วที่เป็นข่าวอีกนะคะ เป็นที่ถกเถียงกันอีก ผอ.โรงเรียนเทพศิรินทร์ก้มกราบนักเรียน แล้วก็เป็นดีเบตนะคะ นักเรียนม หก โรงเรียนเทพศิรินทร์ก็บอกว่าไม่ได้บังคับให้ผอ.กราบ เรื่องของเรื่องก็คือมีนักเรียนค่ะ ครูเอ่อผอ.เนี่ยเอ่อให้เขาเรียกว่าอะไรให้โอวาท แล้วบอกว่าจะพูด ยี่สิบ นาที แต่ปรากฏว่าพูดเกินเวลาไป ห้า นาที นักเรียนก็ยกมือทักท้วงบอกว่าผอ.ครับพูดเกินเวลาแล้วนะคะแล้วก็มีการอาจจะมีการถกเถียงกัน แล้วสุดท้ายนะคะผอ.ก็ก้มลงกราบนะคะ แล้วก็บอกว่า นักเรียนไม่ได้สั่ง นักเรียนยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้บังคับให้ผอ.กราบ ผอ.ลงไปกราบเอง แล้วผอ.ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าลงไปลงไปกราบนักเรียนเพื่ออยากให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกสำนึกนะคะว่า ตัวเองได้ทำอะไรลงไป มันมันเหมือนกราบประชดเนี่ยนะเรื่องนี้ แล้วก็สดสดร้อนๆนะคะ ครูบังคับนักเรียนกราบเท้าหน้าเสาธงเรื่องแพ้อาหาร นี่ก็ แล้วล่าสุดก็คือเรื่องนี้แหละค่ะที่แอร์โฮสเตสของแอร์เอเชียถูกบังคับให้กราบผู้โดยสารเพื่อเป็นการขอโทษแค่อยากจะจำแนกอย่างนี้ว่าการกราบเนี่ยมันทำงานอย่างไรทำงานอะไรบ้างในสังคมไทย มีการกราบขอความเมตตาขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะเช่นมีชาวบ้านไปกราบเท้าพลเอกประยุทธ์ขอไม่ให้เวนคืนที่ดิน กราบเพื่อขอขมานะคะอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจมีหลายเคสเลยว่ากราบเพื่อขอขมาแล้วมันก็ทำให้เราตั้งคำถามต่อไปว่า การทำไมเราต้องกราบทำไมเราไม่สามารถขอขมาด้วยวิธีอื่นได้การแสดงซึ่งการสำนึกผิดและความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ผิดของตัวเองเนี่ยมันควรจะแสดงด้วยวิธีที่ ที่เป็นรูปธรรมมากกว่านี้เช่นสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่ทำหรือพิสูจน์ตัวเองด้วยด้วยการกระทำที่เป็นเรื่องของความผิดนั้นจริงๆอะค่ะเพราะว่าการกราบเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการขอขมาจริงๆหรือว่าสถานการณ์ความขัดแย้งใดๆก็ตามเนี่ยมันจะดีขึ้นเพียงเพราะว่าเรากราบอย่างนั้นหรือนะคะกราบเพื่อขอความเมตตากราบเพื่อขอขมากราบเพื่อแสดงความจำนนนะคะเช่นมีนักเรียนยกพวกตบกันฝ่ายที่จะชนะฝ่ายที่ชนะก็จะบังคับให้ฝ่ายแพ้กราบตีนกูเดี๋ยวนี้มึงแพ้แล้วแบบนั้น หรือผู้ใหญ่เรียกลูกน้องที่ทะเลาะกันสมมติว่า คุณผู้ชมเป็นบอสเป็นหัวหน้ามีลูกน้องทะเลาะกัน แล้วอยากจะแสดงว่าเราเนี่ยเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องรักมากเราก็จะเอาลูกน้องที่ทะเลาะกันทุกคนเนี่ยค่ะมาคุยแล้วก็พอคุยกันสำเร็จแล้วก็จะมีการกราบนะคะกราบผู้ใหญ่เพื่อให้เห็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีเอ่อ มีความสามารถในการระงับความขัดแย้งได้เป็นคนที่ลูกน้องทุกคนรักมี consensus ร่วมกันว่าเพราะว่าเรารักเจ้านายคนนี้เราจะยอมยุติการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งอันนี้เป็นต้นกราบเพื่อขอโอกาสนะคะกราบเพื่อสร้างเงื่อนไขละครเรื่องคมพยาบาทตลกมากเลยคุณผู้ชมก็มีน้าบอกว่านี่เธอกลับตัวเป็นคนดีและและไอ้หลานที่เป็นคนไม่ดีก็บอกว่ากราบเท้าฉันก่อนสิแล้วฉันจะเป็นคนดีให้ดูแล้วใครก็งงมากว่าเอ้ามันใช้เรื่องการกราบมาแบล็กเมลหรือสร้างเงื่อนไขแบบนี้ได้ด้วยหรือนะคะ มีคนบอกว่าการกราบนะคะมันมีอยู่เฉพาะสังคมไทยหรือเปล่าใครคิดว่าในลาวในพม่าในกัมพูชาก็มีการกราบเช่นการกราบพระพุทธรูปแน่ๆอยู่แล้วกราบพระแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าการกราบที่มีนัยยะของการประกาศชัยชนะกราบเพื่อประจาน เอ่อกราบเพื่อบังคับให้คนกราบเพื่อที่จะประกาศอำนาจที่เหนือกว่าผู้กราบอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันแขกไม่แน่ใจว่ามันมีในสังคมอื่นนอกจากสังคมไทยหรือเปล่านี่แขกอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะคะมีคนบอกว่าการกราบก็เหมือนญี่ปุ่นไงโค้งโค้งโค้งอ่ะก็คล้ายๆกราบเหมือนกันแต่แขกอยากจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะคะการโค้งของคนญี่ปุ่นเนี่ยคือยิ่งเราสถานะสูงอะค่ะเราจะยิ่งโค้งลงต่ำมากเท่านั้นนะคะเป็นการเป็นการถ่อมตัวแต่การกราบของสังคมไทยเนี่ยผู้ถูกกราบนะคะผู้กราบเนี่ยจะจะจะโดนกดแต่ว่าผู้ถูกกราบเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูมันความสัมพันธ์ทางอำนาจมันกลับกันนี่มาดูนิดนึงนะคะคำว่ากราบในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า uh, prostration นะคะ prostration ถ้าในความหมายภาษาอังกฤษจริงๆแล้วมันแปลว่าหมดแรง แปลว่า surrender ศิโรราบแล้วก็แปลว่า powerlessness คือ powerlessness prostration หรือแปลว่าการกราบเนี่ย ถึงที่สุดแล้วความหมายของมันคือมันแปลว่าสภาวะไร้ซึ่งอำนาจโดยสิ้นเชิงนั่นก็คือ การเมืองว่าด้วยการกราบในสังคมไทยค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปคุยกันต่อนะคะในเรื่องเสรีภาพของสื่อในอาเซียนค่ะ
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจ บีทาเก้น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View มาคุยกันเรื่องการประชุมอาเซียน Summit นะคะ Summit ที่กรุงเวียงจันทร์ประเทศลาว แล้วก็จะเห็นภาพโอบามาลันลาเดินเที่ยวหลวงพระบางดูดน้ำมะพร้าวไปไหว้พระเข้าวัดถ่ายรูปกับสามเณรทักทายคนดูมีความสุขแล้วก็ให้ภาพว่าโอ้ประเทศลาวก็เป็นประเทศที่สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะประเทศลาวเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมากเป็นประเทศที่ผู้คนเป็นมิตรดูมีความสุขดูภายนอกดูไม่น่ามีปัญหาอะไรจนบางครั้งทำให้เราลืมไปเลยว่าประเทศลาวเป็น หนึ่งในหลายๆประเทศที่มีสถานการณ์เรื่องสิทธิมนุษยชนค่อนข้างจะย่ำแย่มีกรณีการอุ้มหายหลายรายนะคะมีกรณีที่นักข่าวหรือ เอ็น จี โอ นักเคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเมืองต้องประสบเรียกว่าอะไรดีประสบเคราะห์กรรมทางการเมืองนะคะอาจจะโดนจับกุมถูกไล่ล่าหรืออะไรหลายๆอย่างที่ มันอาจจะไม่ใช่ข่าวที่เราได้เห็นได้อ่านกันทั่วไปเพราะว่าเวลาพูดถึงลาวเนี่ยมันมักจะเป็นภาพของความน่ารักนะคะเป็นภาพของความเอื้อเอื้อเฟื้อเป็นภาพของความบริสุทธิ์ผุดผ่องของดินแดนที่ยังคงความ innocent ความซื่อๆใสๆอะไรแบบนั้นแต่ถ้าไปดูเรื่องสถานการณ์สิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมีมันมี ความความน่ากลัวนะคะมีความไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมิตรไม่เหมือนภาพที่เป็นฉากข้างหน้าของลาวสักเท่าไหร่แล้วเมื่อมีการประชุมกันแบบนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรดานักข่าวก็ออกมาเขียนข่าวกันว่าพอไปทำข่าวแล้วจะส่งข่าวออกมาเนี่ยจะต้องผ่านกองเซ็นเซอร์ของรัฐบาลลาวเสียก่อนก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วทำให้สำนักเลขาธิการใหญ่ Amnesty International กรุงลอนดอนค่ะ แถลงข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลลาวให้ยกเลิกการจำกัดเสรีภาพของสื่อมวลชนตลอดจนอนุญาตให้สื่อมวลชนทำงานได้อย่างอิสระโดยปราศจากความหวาดกลัวที่จะโดนแทรกแซงหรือคุกคามนะคะ ข้อเสนอแนะของ Amnesty เกิดขึ้นหลังจากที่ สื่อมวลชนต่างชาติจำนวนมากเดินทางมายังลาวเพื่อรายงานข่าวการเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตครั้งล่าสุดที่เวียงจันทร์ มีรายงานนะคะว่าสื่อมวลชนเหล่านั้นถูกแจ้งว่าข่าวของพวกเขาจะต้องถูกคัดกรองโดยกองเซ็นเซอร์ก่อนตีพิมพ์หรือออกอากาศ สื่อมวลชนจำนวนหนึ่งค่ะรายงานข่าวจากลาวบอกกับ Amnesty ว่าพวกเขาอาจไม่ได้รับอนุญาตจากทางการลาวให้ถามคำถามเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนบางเรื่องนอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าทางการลาวอาจส่งคนติดตามตัวสื่อมวลชนต่างชาติตลอดเวลาที่พวกเขาพำนักอยู่ในลาวด้วยเพราะฉะนั้นนะคะผู้อำนวยการสำนักภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกจึงกล่าวว่า มาตรการที่ใช้บังคับสื่อมวลชนที่รายงานข่าวอาเซียนซัมมิตในลาวถือว่าเป็นการละเมิดเสรีภาพในการแสดงออกของสื่อมวลชนและสิทธิในการรับรู้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของชาวลาวแล้วก็คนทั่วโลกก็หวังว่าสื่อมวลชนจะสามารถทำงานโดยที่ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะโดนติดตามหรือโดนคุกคามนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของลาวที่เราอาจจะไม่ค่อยได้รู้กันนะคะว่ามันมีสถานการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพของสื่อที่ถูกจำกัดจำเขี่ยอย่างยิ่งในประเทศลาววันนี้ค่ะ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในช่วง Facebook Live นะคะสวัสดีค่ะ